นี่นะโทนประมูลพระสององค์มาเนี่ยเป็นเงินสองล้านสามแสนเนี่ยผมเนี่ยมอบให้กับโรงพยาบาลเอ่อบางปะม้าสร้างตึกรัตนตรัยทั้งหมดไม่มีหักเราทำด้วยจิตใจผมกับโทนเนี่ยรักใคร่สนิทกันนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ
สามสิบกว่าปีเนี่ยเราอยู่ด้วยกันล้มลุกคลุกคลานกันมาบ้างอะไรเงี้ยเป๋ๆไปบ้างนิดหน่อยก็โอเคแต่ถึงเวลาเราก็
<laughs>
ยืนอยู่บนจุดสิ่งดีงามสำหรับทุกคนในวงการพระเราก็เออเราก็นี่หน้าที่เรา
ต้องกลับมาอยู่ในเวของเรา วันนี้ผมผมบอกผมบอก
องค์กรของเรา
FC มาแล้วว่า ผมเนี่ยจะมาขอมวลสารที่มันเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่เฮียบอกเฮียเก็บไว้นานแล้ว
ได้ได้
เพื่อจะไปสร้างคุณย่าเดี๋ยวเฮียดูแบบผมก่อนเดี๋ยวนี่
อ๋อเหรอโอเค โอเคโอเค
พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระพุทโธย้อนยุครุ่นประวัติศาสตร์ ใช้ชื่อรุ่นว่าบรรจุอัฐิ
อ๋อเพราะได้นำมวลสารอันนี้มาใช่ไหมโอ
คุณย่าบุญเรือนยกฐานนี้ อ่ามวลสารอัฐิอัฐิคุณย่า
้
จะบรรจุอยู่ด้านหลังนี้ อย่างนี้เลย
โอ้
ทุกองค์
โอเค
อันนี้คือพิมพ์จัมโบ้พิมพ์ใหญ่
เออ เออ
พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กแล้วก็จันลอย
พระเนี่ยก็เป็นพระกิ่งแบบพระของคุณแม่อยู่แล้วถือน้ำมนต์เนี่ยก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของคุณแม่นะ
ครับ แต่ผมเอาแบบหน้าแบบญี่ปุ่นเนี่ย
เออดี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 ไม่เป็นไรแต่ว่าก็เป็นพระไภสัชคุรุอะไรอย่างเงี้ยของคุณแม่อยู่แล้วในในความรู้สึกผมนะโทน
อ่าให้แหวกออกไปนิดนึง อ่า ครับ
เหมือนกับท่านก็เหมือนเป็นหมอใหญ่สมัยก่อนดูแลเรื่องสุขภาพใครมาขอน้ำอธิษฐานจิตหรือขออะไร จากท่านเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย
เขาว่าหายป่วย
แม้กระทั่งอ่าก็เนี่ยเหมือนท่านสร้างจากจากอันเนี้ยที่เป็นพระไภสัชคุรุนะเนี่ยทนทำแบบเนี้ยถือว่าถูกต้องแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงเออผมดีใจนะอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นของล้ำค่าของผมนะผมเก็บไว้แล้วผมก็ไม่เคยให้ใครนะเนี่ยอันเนี้ยเป็นอัฐิธาตุของคุณแม่ตอนที่ปีศูนย์เจ็ดเป็นอัฐิธาตุแบบ
อืม ถูกต้องไหมเนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลง ครับ เขาเรียกสลายร่างเสร็จแล้ว
ท่านอ่าใช่ใช่แล้วก็
ผมไปถามเจ้าวาด เจ้าวาดบอกว่าสมัยนั้นน่ะทำบุญตลับแบบเนี้ย คนมาทำบุญได้เงินบริจาคหนึ่งล้าน ปีศูนย์เจ็ด
เหรอด้วยศรัทธาตั้งแต่ตอนนั้นนะลูกศิษย์คุณแม่เยอะนี่โทนเอามาอย่างนี้นะไม่มีใครทำนะเนี่ย
ครับ บรรจุอัฐิทุกองค์
ดีข้างหลังพุทโธ
พุทโธเหมือนเดิมทุกอย่าง
สุดยอด
เปลี่ยนแค่ให้หน้าท่าน
เออ
modern ขึ้น
อันนี้เป็นแบบพิเศษเหรอที่ว่ามีหน้า
พิเศษเป็นหน้ากากทอง
โอเค
ก็มีเนื้อผง เนื้อใบลาน เนื้อเนื้อปูนเสก
อืม
เพราะผมจะขอปูนเสกจากวัดอะ
ดีแล้ว ดีแล้ว
เอามาผสมอันนี้เป็นดินเผา
อืมโอเคเออดี
แต่ดินเผาเนี่ยมันอุดตรงนี้ไม่ได้ ผมก็เลยมาอุดข้างล่าง แบบหลวงพ่อปาน
โอ้ดี ดีแล้วนี่แสดงว่ามีเวลาทำนะเนี่ยค่อยๆบรรจุอ่าดีแล้ว
ครับค่อยๆทำ มาโปรเจกต์แต่ปีที่แล้ว
ขอบคุณ
ก็มาทำมาก
ดีแล้วดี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 ใจด้วยสำหรับเอ่อคนนิยมสะสมพระเครื่องแล้วก็ผู้นิยมที่นับถือคุณแม่เนี่ยเออ
อันนี้พิมพ์ถูกต้องนะเฮียนะ
ดีสุดยอดเลยอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วก็ผมก็ยังชอบออกเนี่ย
อ่า และเฮียครับขอขอมวลสารครับ หนังสือนี่บอกหมดเลยนะว่าสร้างทำไม สร้างยังไง
ถูกต้องถูกต้องอ่านข้างหลังนี่
ใช่
ผมเนี่ยเคยศักดิ์สิทธิ์ก็จากหนังสือเล่มนี้เป็นต้นมา
อืมโอ้ยเฮียนี่อะไรอ่ะ
เนี่ยทรายทอง
ทรายทองบ้านบ้านใครนะ
อ่า บ้านคุณยายวายอ่า
คุณยายวายเหรอ
อยู่ปากน้ำประแส
ครับ
คุณแม่บุญเรือน เสียที่นี่ นี่
ศิลาน้ำ
อ้าว
เหรียญเก่า
ของคุณแม่บุญเรือนอันเนี้ยผมเก็บไว้ตั้งนาน
คุณย่าบุญเรือน
แล้วก็กำลังจะเอาไปไว้ที่บ้านใหม่ทำแช่น้ำมนต์ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
ครับ อ๋อ
ผมจะเอามาให้โทน
ยังไม่ได้ใส่
เห็นเห็นโทนถาม นี่
อ๋อ
นี่นะ คนอื่นผมไม่เคยให้เลยนะเนี่ย นี่กับคุณแม่เนี่ย
นี่เขาต่อเขาล่วง
ผม
คุณย่าบุญเรือน
ไอ้นั่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ร่วมบุญครับเฮียร่วมบุญอันนี้ผมว่า
ผมด้วยความนับถือเนี่ยคุณพระพุทโธเนี่ยรู้
รอบนี้ผมบูรณะโบสถ์
ดี แล้วก็อันนี้นะ เป็นทรายทอง
ครับ
นะ บ้านคุณยายวายนะครับปากน้ำแส
คุณยายวายปากน้ำประแส
อันเนี้ยคุณแม่เนี่ยอธิษฐาน เดี๋ยวผมมอบให้โทนไปเป็นมวลสาร ก็จะได้เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของพระคุณแม่บุญเรือนทุกอันในเนี้ยเออ
จะได้มีมวลสารในนี้หมด
ได้
พี่หมึกท่าพระจันทร์เนี่ยผมรู้จักมาโหสามสิบกว่าปีแกนับถือคุณย่าบุญเรือนมากคุณย่าบุญเรือนนี่เป็นดวงใจเลยเพราะผมเห็นนะโต๊ะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีพระคุณย่าบุญเรือนรูปคุณย่าบุญเรือนอยู่ตลอดเวลา
อ่า นี่ เห็นไหม เนี่ยในนี้บางคนไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ย ผมเนี่ยทุกที่ที่ทำงานที่บ้านทุกหลังนะครับ แล้วก็ออฟฟิศอะไรเงี้ย ผมจะมีรูปคุณแม่บุญเรือนอยู่ตลอดนับถือ อ้าวเนี่ยโถโทนดูนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ติดคอตลอด โอ้โห
องค์เนี้ยผมได้จากงานเชียงใหม่
นี่
แล้วก็ห้อยองค์เนี้ยมาตลอด ผมมีหลายองค์นะ แต่องค์เนี้ยก็เป็นองค์ของผม
ไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เคย ไม่เคยเหมือนผมตอนนั้นเด็กๆนะ
อ๋อ
ห้อยนับถือด้วยใจด้วยศรัทธานะ กับคุณแม่บุญเรือนนะ จนมาถึงบัดเนี้ย ผมว่าเออคุณแม่ก็เมตตาผมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพระคุณแม่ทุกอันที่
อืม
ที่มีปลุกเสกที่มีอธิษฐานแล้วก็ขอคุณแม่สร้างโดยเจตนาที่ดีเนี่ย
ครับ
ผมว่าใครๆก็ควรจะเช่าหาบูชาเป็นวัตถุมงคลติดตัวไว้อ่าเหมือนผมนับถือ
อืม โอ้
นั่นแหละ
อันนี้พี่หมึกให้ไปไปใช้ไว้ที่บ้านนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวจะให้ไปผสมมวลสารอันนี้ขอสองกระทอก
อืม
โอเค
ไม่มีนะ โอ้โห ตอนผมจำได้นะ บ้านหลังแรกของผมนะแม่งมีเท่ากับนิดนึง เฮียพรชัยให้ผมมา
นะ
อ่าได้มาจากที่เดียวกันเลย
พี่วันชัย
แต่วันนี้ โอ้โห ดูดิ นี่โทนเอาไป แล้วก็จะได้ไปใส่ในวัตถุมงคลทั้งหมดอ่า
มวลสารนี่วัตถุมงคลจะไปใส่ทั้งหมด
จะได้เอ่อศักดิ์สิทธิ์อ่า
อันนี้ผมอันนี้
ผมก็ให้โทนด้วยความ
อ่ะเฮียขอมอบมอบอีกทีมอบอีกทีมอบอีกทีอันนี้มอบมอบอย่างนี้เลยอ่ะ
ที่ที่ผมนับถือคุณแม่ อืม อ่าโอเค
การสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้เจตนาบริสุทธิ์ครับพี่แล้วก็จะนำเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์
อนุโมทนากับโทนด้วย
ครับ
ก็อยากให้คุณพระพุทโธคุณแม่บุญเรือนให้โทนและทีมงานสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
เยี่ยม
แท็ก สถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม